โอ้โห
โอ้เนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงวินาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่บุกเข้าชาร์จตัวนายกลวัชระบุตรศรีชาร่วมกับพวกไปก่อเหตุขับรถเบียดรถกระบะคู่กรณีจนได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็ไปตบทรัพย์เขาอีกเอาเงินเข้าไป
ครับ
ห้าพัน บาทค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งร้อยสิบแปดถนนเชียงใหม่เชียงรายท่านผู้ชมดูจากภาพนะจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยพยายามจะขัดขืนแล้วก็หลบหนีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องใช้กำลังสองคนน่ะโอ้โหชาร์จตัวนะคะกว่าที่จะจับกุมตัวเอาไว้ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนายกลวัชระคนนี้ทำทีขับรถแล้วก็พยายามไปขับเบียดรถของผู้เสียหายคนหนึ่ง พอเข้าไปถึงข้างๆรถปุ๊บเนี่ยนะเขาจะเรียกให้จอดแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเขารู้ทันค่ะเลยแอบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจบอกพี่มาที่เกิดเหตุด่วนเลยทีนี้นายกลวัชระคนนี้เนี่ยเห็นผู้เสียหายตามตำรวจมานะคะก็เลยพยายามจะขับรถหนีไปสุดท้ายไม่ทันอยากให้ฟังผู้เสียหายเขาเล่าเหตุการณ์นาทีเกิดเหตุให้ฟัง ลองดูค่ะ
ตอนแรกอ่ะแม่พ่อกับแม่ไม่จอดรถค่ะก็แต่พี่พี่คนที่ขับรถกระบะมาชนเนี่ยก็พยายามไล่ไล่ตามรถให้รถเราจอดค่ะแล้วพอทีเนี้ยจอดก็บอกว่าทำไมลุงชนแล้วหนี ค่ะชนแล้วหนีแล้วก็ทำไมไม่รับผิดชอบอะไรเลยพยายามโวยวายค่ะว่าแบบเออจะเรียกค่าเสียหายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เรียกค่าเสียหายตอนแรกอะเรียกห้าพัน แล้วก็เหมือนต่อรองราคาพ่อก็พยายามดึงให้คุยเรื่องอื่นแล้วก็ ดึงเอ่อพยายามต่อรองเขาก็บอกว่าสามพัน
นี่แหละครับดึงเวลาไปเรื่อยๆจนตำรวจมาครับ
ค่ะ
สุดท้ายจับกุมได้ล่าสุดก็มีผู้เสียหายเป็นสิบคน
อือหือ
เดินทางมาแจ้งความที่โรงพักดอยสะเก็ดก็บอกตรงกันเป๊ะเลยครับว่าถูกคนร้ายผู้ชายคนนี้กลวัฒน์หรือกลวัชระเนี่ยตั้งใจขับรถเฉี่ยวชนแล้วก็เรียกเอาทรัพย์นะเพื่อจบเรื่อง พฤติกรรมก็คือจะขับจี้ท้าย พอผู้เสียหายจะเบี่ยงรถเหมือนหลบเลนให้เปลี่ยนเลนให้ ก็จะเปิดทางให้แซงขึ้น ก็จะไม่ยอมแซง ก็จะใช้วิธีการลักษณะแบบนี้พยายามจี้ไล่และพอสบโอกาสก็จะเอารถอีกคันหนึ่งมาเฉี่ยวชน
อืม
พอเฉี่ยวเสร็จก็จะบอกว่าโอ้นี่ไม่ต้องถึงตำรวจหรอกไม่ต้องเรียกประกันหรอกพยายามที่จะ ตกลงเรื่องค่าเสียหายกันเอง
เหมือนกับไกล่เกลี่ยไปอันเรื่องจบๆลงไปแค่นี้ถ้าฝั่งนู้นเขายอมจ่ายเงินแก๊งนี้ก็ไปก่อเหตุกับคนอื่นเขาอีก
ใช่ครับ